ก็สิบบันเทิง
사랑하는 나의 사람아 너는 아니
สวัสดีครับพี่เสือพี่แนนนะครับแล้วก็เพื่อนๆชาวกอสซิบบันเทิงนะครับวันนี้ผมญี่ปุ่นนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรพิเศษนะครับมาสัมภาษณ์พระเอกสุดฮอตของวงการบันเทิงเกาหลีก็ว่าได้เลยนะครับกับหนุ่ม Joo Won นั่นเองนะฮะและในวันนี้นะครับเขาก็กำลังจะมีงานนะครับพบปะกับพี่ๆสื่อมวลชนชาวไทยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่านะครับและหลังจากนั้นนะครับผมรับรองนะครับว่าหนุ่ม Joo Won เนี่ยจะมานั่งตรงนี้ข้างๆผมเลยนะครับสัมภาษณ์กันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะฮะถ้างั้นตอนนี้ไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับ
네, สวัสดีครับ Joo Won ครับ
사랑하는 나의 사람아 너는 아니 이런 나의
และตอนนี้นะครับผมนะครับก็นั่งอยู่กับหนุ่มนะครับพระเอกสุดฮอตของวงการบันเทิงเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับผมหนุ่ม Joo Won นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับมาให้เขาเนี่ยแนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ก่อนอื่นนะครับอยากให้ท่านแนะนำตัวนะครับเป็นภาษาไทยหน่อยแล้วกันนะครับ
เอ่อสวัสดีครับ Joo Won ครับ สวัสดีครับคอซี่ปันทึง
อ่าเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆชาวกอสซิบบันเทิงครับตอนนี้สมใจแล้วไหมครับ Joo Won นะครับทักทายกันเป็นการส่วนตัวเลยทีเดียวนะครับทีนี้นะครับเป็นการมาเมืองไทยเป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหมครับรู้สึกยังไงบ้างมีความเปลี่ยนแปลงหรือประทับใจอะไรเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ
그때는 촬영차 방문해서 사실 굉장히 정신이 없었었고요. 이번에는 어 그냥 왠지 모르게 뭔가 놀러 온 느낌이 굉장히 크고, 그래서 뭐 저희 식구들끼리도 얘기했었지만 어, 굉장히 마음이 편하고 굉장히 재밌고 그냥 즐거워요 지금. 예.
มีการจัดแฟนมีตติ้งครั้งแรกในเมืองไทยใช่ไหมครับมีคำพูดนะครับหรือประโยคภาษาไทยไหมจะมาอ้อนแฟนๆชาวไทยครับในวันนี้
여러 가지 뭐 내일까지 더 배워야겠지만은 그냥 폼라쿤 크라스 배웠어요.
ผมรักคุณโอ้โห
어.
ประโยคนี้มันคือแบบทุกคนพูดเป็นครับนี่ผมขออนุญาตสอนประโยคนึงเพิ่มได้ไหมฮะ
어, 어, 어.
อ่าถ้างั้นนะครับบอกว่าผมเป็นหนุ่มโสดจริงๆแล้วกัน
ผมเป็นหนุ่มโสดผมผมเป็นหนุ่มโสดจริงๆผมเป็นหนุ่มโสดจริงๆอ่า
เออ
ผมเป็นหนุ่มโสดจริงๆ
อ่า โอ้โหนะครับสาวๆฟังแล้วใจชื้นเลยใช่ไหมครับอย่างนี้นะฮะทีนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นงานแฟนมิทติ้งแล้วนะครับมีความพิเศษนะครับหรือว่าเซอร์ไพรส์อะไรไหมมาฝากแฟนๆชาวไทยบ้างครับผม
우선은 노래를 많이 불러드리려 하고요. 어, 많은 분들이 제가 어, 라이브를 노래 부르면 어떤 모습일까 더 궁금해 하시기도 하고, 그래서 제가 드라마에서 불렀던 오에스티들을 주로 이제 부르려고 하고, 뭐 제 사적인 얘기들도 많이 하고, 어, 저 musical 공연할 때 보면 네, 태국 팬분들도 많이 와주시거든요. 그래서 이번에 직접 제가 와서 네, 불러드리게 돼서 참 영광입니다. 네.
ได้ยินมาว่าหนุ่ม Joo Won นะเป็นหนุ่มโรแมนติกมากๆเลยนะครับอยากจะอืมคือว่ายอมรับไหมว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนุ่มโรแมนติกครับผม
어, 뭐 어떻게 이렇게 되는지 모르겠는데요. <laughs> 사실은 어, 로맨틱 가이. 그러니까 저는 뭐 로맨틱 하려고 뭐 일부러 했던 건 아니지만 그냥 뭐 좋아하고 이런 감정들을 그냥 솔직하게 표현하고, 또 작품에서도 어떤 그런 감정이 있다면 어, 굉장히 뭐 꾸며지지 않게 좀 솔직하게 많이 표현하려고 했, 했다 보니까 아무래도 그런 수식어가 <laughs> 생기지 않았나 싶어요.
ความโรแมนติกอาจจะแตกต่างกันแต่ละคนนะครับสุดท้ายนี้นะฮะอยากให้หนุ่ม Joo Won นะครับฝากถึงผลงานนะครับแล้วก็พูดอะไรถึงแฟนๆชาวไทยแล้วก็ชาวกอสซิบบันเทิงนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ 주원캅. 네, 어, 제가 태국에 와서 드디어 인사를 드리는데요. 아무튼 너무 따뜻한 나라 와서 너무 기분이 좋고, 또 이렇게 어, musical 할 때도 보니까 네, 많이 와주셔서 또 관람도 해주셨는데 제가 이번에 직접 와서 이렇게 인사드릴 수 있게 돼서 참 행복합니다. 네, 새해 복 많이 받으시고 네, 앞으로도 항상 건강하시고 네, 행복하세요. 네, 감사합니다. ผมรักคุณครับ Bye. <laughs>
โอเคครับผมและในวันนี้นะครับเวลาของผมนะครับแล้วก็ในช่วงนี้กับหนุ่ม Joo Won ครับก็หมดลงแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับจุใจกันไหมครับและถ้ามีโอกาสนะครับรับรองคราวหน้าเราเจอกันอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับชาวกอสซิบบันเทิงนะครับต้องขอบคุณหนุ่ม Joo Won มากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ
사람아 너는 아니 이런 나의 마음을.
ก็สิบบันเทิง